สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับเราอยู่กันที่ langrisser อีกครั้งนะครับกับ อี พี ห้านะครับ เราเล่นหลังไมค์ไปสักระยะหนึ่งแล้วเราตอนนี้เรา ผ่านกระท่อมสันโดษเรียบร้อยนะครับนี่ฮะเราเข้าไปที่กระท่อมสันโดษนะฮะแล้วก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลยกระท่อมสันโดษไปอีกหนึ่งจุดแล้วในระหว่างทางเราจะเดินทางต่อไปอีกเพื่อไปยังจุดหมายที่ที่เขาเรียกว่าต่อไปนี่ครับ นี่นะครับ เป้าหมายต่อไปเราจึงต้องมาที่นี่นะครับ น่าจะเป็นมหานครลอยฟ้านี่แหละแต่ว่าเราจะต้องผ่านเส้นทางเนี่ยเจอกับ monster ระหว่างทางอีก อีกสี่จุดนะฮะเราผ่านไปแล้วหนึ่งจุดนะจุดที่เรายืนอยู่นี่เราชนะแล้วแต่เราต้องอีกสามจุดนะที่มีปีศาจบินอยู่นะฮะ และปีศาจค้างคาวบินนะฮะและอีกอีกสามจุดนั่นคือปีศาจระหว่างทาง ถึงจะไปถึงที่มหานครลอยฟ้านะครับที่ อาอาจารย์ของแอนเจลิก้าบอกให้ฟังนะเจสสิก้านะครับ อาจารย์ของแอนเจลิก้าชื่อว่าเจสสิก้า บอกให้ฟังว่าที่มหานครลอยฟ้าเนี่ยเราต้องไปที่นั่นนะครับ แต่ว่าพอเราไปพบกับแอนเจ เจสสิก้าที่กระท่อมสันโดษเรียบร้อยแล้วเนี่ย แอนเจลิก้าเอเจสสิก้าก็บอกว่า ให้เราเข้าไปที่รอยแยกแห่งกาลเวลานะครับเพราะว่า เราได้จัดการกับลีออนนะครับ ลีออนก็ทดสอบเราลีออนนี่เป็น เป็นก็เรียกอะไรอ่ะ เป็นอัศวินจาก langrisser ในอดีตนะครับที่เอาชนะเผ่าปีศาจในอดีตมาได้นะครับ แล้วก็ ผู้คนอพยพมาอยู่ที่เมือง อยู่ที่หมู่บ้านโดวาลูเนี่ยเสร็จแล้ว เกิด ปีศาจบุกอีกครั้งหนึ่งนะครับเลออนก็จะออกมาช่วยแต่ว่าเราจะต้องเข้าไปที่รอยแยกแห่งกาลเวลานะฮะเพื่อไปค้นหาที่ที่มาของเหล่าปีศาจว่า เมื่อ langrisser อี พี สอง ที่ ที่ เปิดให้เล่นบนเครื่อง Mega Drive นะครับมันมาเป็นไงไปเข้าไปดูกันเลยดีกว่านี่ อย่างพูดไปพูดมาแล้วก็จะพากันงงเข้าไปดูเลยนะฮะนี่คือ langrisser อี พี สอง เอ้ยไม่ใช่ อี พี สอง ครับเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เป็นตอนที่สองนะครับ langrisser สองนะฮะ ในเครื่อง Mega Drive ส่วน langrisser langrisser ภาคหนึ่งนั่นน่ะอยู่ในเครื่อง น่าจะเป็นเครื่อง Famicom นะครับแล้วภาคสองเนี่ยมาอยู่ใน Sega Mega Drive ภาพสวย นะฮะสิบหกบิตแล้วก็ภาคสามก็คือภาคนี้แหละครับที่อยู่บนมือถือนี่เป็นภาคสามอันนี้อย่างกรณีนี้เราชนะมาแล้วนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยแต่ละด่านแต่ละด่านเนี่ยเราชนะมาแล้วนะครับชนะมาสี่ด่านแล้วเล่นหลังไมค์มานะครับแต่ว่า กว่าจะเข้าไปถึงในแต่ละด่านมันจะต้องผ่านด่านที่อยู่ระหว่างกลางทาง เนี่ยก็คือด่านเล็กๆพวกนี้นะครับเนี่ยเนี่ยด่านเล็กๆพวกนี้เป็นด่านระหว่างทางเป็นเหมือน เจอพวก monster ขวางเราระหว่างทางเราต้องต่อสู้ตอนนี้เรามาถึงที่ อ่าเราทดลองดูด่านหนึ่งแล้วกันด่านหนึ่งของ langrisser ภาคสองนะครับไปดูนะครับเข้าไปโจมตี แล้วด่านพวกนี้เราสามารถเข้าซ้ำๆได้เรื่อยๆนะครับซ้ำๆได้เรื่อยๆ เข้าไปเราชนะ อ่ารีบข้ามไปเลยนะครับเพื่อ save เวลานะครับนี่คือด่านหนึ่งนะฮะ ของ langrisser สองนะฮะ นี่ เริ่มต้นเก่าก็คือ ไอ้เจ้า อัศวินลูกน้องของเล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 ออนนะลีออนนะมันมาที่หมู่บ้านนี้อ้าว รอก่อนเลยนะครับ แมทธิวลุยขึ้นไปเนี่ยที่บันโดนะครับบันโดเนี่ย เนี่ยมันมาจับผู้คนในหมู่บ้านนะฮะ จะมาเอาองค์หญิง ของเมืองนี้ไปนะเป็นตัวประกัน แต่ว่า ผ่านไปเลยนะครับผ่านไปเลยเสร็จแล้ว พวกอัศวินก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมก็ต่อสู้กันนะฮะ รอก่อนไอ้นกนี่ไม่ต้องไปเลย นกนี่ไปเจอเจอดาบเจอหอกแล้วเปลาะนะฮะก็ยังยังไม่ต้องไป ยังไม่ต้องไปช่วยอันนี้ให้ พระเอกเราคนเดียวพอเลยทหารดาบนะครับ ให้แมทธิวคนเดียวข้ามไปแล้วกันคุยกันเยอะนี่ฮะเจ้าบันโดเนี่ยทำร้ายประชาชนนะครับประชาชนที่ไม่มีอาวุธ เนี่ยเจ้าบันโด จอมเจ้าเล่ห์ดูหน้าตาก็เจ้าเล่ห์ เห็นนะฮะ เห็นแล้วทหารของบันโดก็ เนี่ยฮะมาลุยกับแมทธิวเนี่ย ดาบเดียวพิชิตทั้งกองทัพ เอาแล้วเจ้าบันโดเริ่มแล้ว
仰せのままに。
ต่อไปนะครับเชิญต่อไปแล้วรอ
行くぞ。
อ่าไปกันรวดเร็ว ด่านนี้จริงๆเราก็เล่นหลังไมค์มาหลายรอบแล้วครับเพื่อเอาเอาของรางวัล ที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นการ์ดที่ใช้ในการพัฒนาคลาสของตัวละคร อันนี้เป็นกองทหาร ของทหารของโบสถ์นะครับซึ่งมาปกป้องชาวบ้าน ในหมู่บ้านนี้นะฮะ นี่เรื่องมันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ ในเรื่องประมาณนี้ ก็มาป้องกันดีว่ากองทหารมาทันนะครับไม่งั้นองค์หญิงก็ต้องถูกลักพาตัวแน่นอน จู่โจม เอาละครับเจ้าบันโดลุยแล้ว ถึงเวลาของแกแล้วเจ้าบันโด นี่นะครับเจ้าบันโดจะเสร็จแมทธิวตรงนี้ พอไปวางตรงนี้ในมุมเฉียงนะครับแล้วก็ใช้ skill ใช้ skill นี้นะครับ ใช้ skill นี้เลยแตะปั๊บ แล้วก็แตะรูปไม้เท้าโจมตี นี่ครับใช้วิธีขว้างดาบ ดาบเดียวเจ้าบันโดก็เรียบร้อยเพราะว่าเลเวลเราอัดเราอัดมาเลเวลสูงแล้วนะครับ เติมเลเวลมาสูงแล้ว นะฮะทหารโบสถ์ก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลา
我が領地内での勝手な振る舞いは。
เราข้ามบทสนทนาไปเพื่อ save เวลานะครับ เนี่ยฮะ นี่คือการเข้าไปลุยใน langrisser ภาคสองนะครับซึ่งเขาเอามาให้เราเล่นเพื่อ ย้อนไปดูอดีตของ langrisser ว่ามีความเป็นมายังไงเนี่ยครับได้การ์ดแล้วครับเนี่ย นี่ไงแตะปั๊บนี่ไงครับนี่คือคัมภีร์ฝึกฝนการรบนะครับ เนี่ยใช้งานเพื่อเพิ่มคุณภาพคลาสใช้โดยนักสู้ระดับเริ่มต้น นักสู้ระดับต้นๆนี้คือคือนักดาบน่าจะเป็นของแมทธิวนะฮะ โอเคครับเราได้แล้วหนึ่งชิ้น เนี่ยสามารถเข้าได้เยอะๆได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆเพื่อมาพัฒนาคลาสของตัวละครนี่นะฮะ นี่คืออันนี้เราอันนี้ด่านแรกใช่ไหมฮะด่านหนึ่งด่านสองด่านสามเอาด่านสามดีกว่าฮะ ทดลองด่านสามให้ดูอีกด่านนะครับนี่เป็นด่านสามของ langrisser ภาคสองนะครับ ลองเข้าไปดูซิว่าแต่ละด่านมันจะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมี location ต่างกันไป
それでは司祭様、
อ่านี่เป็นด่านในเมือง
リアナはよろしくお願いします。
お任せください。
ด่านนี้ก็
しかし、
ค่อนค่อนข้างที่จะหินพอสมควรนะครับ
あの清流騎士。
このせいな。俺様は
นี่ฮะไอโซลุ่ม
電流兵団将軍
นี่ฮะไอกัปตัน
アルガス様の右腕
กัปตันโซลุ่มนี่เป็นรองรองนายพลอัศวินมังกรไฟนะครับ
ゾルム隊長だ。この神殿にある石板を
ของนายพลวากัสอีกทีหนึ่ง
我々に渡してもらおうか。
เนี่ยจะมาเอาหินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยนี่บาทหลวงไม่ยอมเอาข้ามไปก่อนแล้วกัน
お前たちの地雷はでは。
นะครับ นะฮะแท่นหินน่าจะเป็นอันนี้นะครับเนี่ยแท่นหินน่าจะมาเอาอันนี้ไป นะฮะทีนี้ถึงตาเราจะต้องลุยแล้วเราต้องช่วย ทหารของเมืองนี้รักษาแท่นหินอันนี้ไว้ให้ได้ แท่นหินอันนี้น่าจะเป็นพวกศิลาจารึกอะไรประมาณนั้น เจสสิก้า เจสสิก้านี่ลุยระยะไกลได้ ระยะไกลไม่ค่อยดีนะ เจสสิก้าให้รอไว้ก่อนดีกว่า เผ่านก นกก็ เอารอไว้หลังเจสสิก้าเนี่ยเอารอไว้ก่อน
行くぞ。
นี่แหละจะต้องเป็นตัวลุยแล้วพระเอก เธอจะต้องลุยแล้วแมทธิว พอเรามีสามทีมนะครับ พอเรามีสามทัพนะครับทัพแมทธิวทัพเจสสิก้า แมทธิวนี่เป็นทัพดาบเจสสิก้าก็เป็น ทัพนักเวทซึ่งมีทหารเป็นคนธนูนะฮะ แล้วก็ ไออีกอีกคนหนึ่งชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้แล้วอะไรโคโคบ้าอะไรเนี่ย คนนั้นจะเป็น assassin นะครับ เป็น assassin ทีนี้ เผ่านกเดินก่อนใช่ไหม เออตอนนี้เจสสิก้านี่ไงเจสสิก้าลุยได้แล้วนะครับนี่เจสสิก้าเดินก่อนเลยเจสสิก้าสามารถจัดการกันตรงนี้ได้ นะครับ โดยใช้ skill นี้ นี่ เฮ้ยไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงยกเลิกก่อนนะครับถอยหลังได้ถ้าเอาเจสสิก้าขยับไปตาหนึ่งแล้วลุยเอออย่างนี้ดีกว่าขยับไปตาหนึ่งให้ห่างกันข้ามข้ามกันช่องหนึ่งเหมือนหมากรุกนะฮะ โจมตี เพื่อเจสสิก้าจะได้ใช้นี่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 โอ้ลดไปได้ โอ้เยอะนะเกือบหมดเลย เหลือแต่แม่ทัพทหารตายหมดแล้ว ทีนี้กองทัพนกก็น่าจะเผด็จศึกได้แล้วนะครับ กองทัพนกนี่รอซ้ำอยู่ เฮ้ย อ้าว พลาดเลย เมื่อกี้เราได้ไปกดรอที่จริงต้องกดต่อสู้นั่นเนี่ยนี่คือการพลาดพลั้งของเราเอง อ้าวลุยเลย เอาละแบททิวลุย หมดไหม ไม่หมดนะเหลือหนึ่ง อ้าวนักฆ่ามาช่วย นักฆ่ามาช่วยซ้ำซะหมดไปหนึ่งหน่วยนะครับ อันนั้นเป็น เป็นของของอะไรอะทหารของอีกเมืองหนึ่ง นี่ เจสสิก้ามาแล้วนะครับเจสสิก้าจัดการแล้วอีกหนึ่งหน่วยที่เหลือ เรียบร้อยไป เอ้ามาอัด Assassin Assassin นี่เปลี่ยนคลาสแล้วนะครับเปลี่ยนคลาสแล้วก็เลยมาใช้ดาบ มาแล้วครับมาแล้วเชอรี่
見つけたわよ、帝国軍め。この辺りの様子が変だと思ったら、や
อันนี้เป็นกองทหารของ ข้ามไปเลยนะครับ
いいですね。
กองทหารของเมืองนี้นะครับ ทีนี้ จะต้องเดินต่อใช่ไหมต้องมาช่วยสองคนนี้ให้ได้ โอ้ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวต้องเดินอ้อมอีกเอ๊ะไม่อ้อมสิมันรอดไปได้โอเครอ นก นกเอามารออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวศึกข้างล่างนี้ก็ หนักหนาสาหัสพอสมควรนะเนี่ย เอาข้างบนก่อน เอาพระเอกอแมทธิวเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผิดแล้วแมทธิวเอ้ย จิ้มผิดนี่อแมทธิวอัดก่อนเลยจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อย อ่ากวาดล้างตรงนี้ให้เรียบร้อย นี่ครับอแมทธิวไปจัดการเสร็จแล้ว นี่ทหารนกของ ของอะไรเนี่ยเชอรี่ที่มาช่วยนะครับที่มาช่วย เป็นทหารของของเจ้าหญิงข้างบนนะฮะ ไม่ทันแล้ว มาก็จะไม่ทันแล้วอ้าวทัพม้ามันขึ้นไป เฮ้ยไปลุย เจสสิก้าโอ้โหเจสสิก้าอ่อนกว่าเยอะเลย ตายตายตาย โอ้โห เจสสิก้าต้องถอยห่างมาหนึ่งช่อง เพื่อที่จะโจมตีระยะไกล นี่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  นี่ต้องใช้อย่างนี้นะครับ เจสสิก้าต้องใช้อย่างนี้ ต้องห้ามประชิดเนี่ยต้องถอยห่างออกมาหนึ่งช่อง เสร็จแล้วกลายเป็นทับนกใช่ไหมครับ ทับนกลงไป อันนี้ใครอ่ะ อันนี้พระเอกเรา ลงมา assassin โอ้ assassin เรานี่เหลืออยู่คนเดียวเองไม่มีลูกน้องเลย อย่าสู้กับแม่มดนะแม่แม่มดนี่ร้ายฮะหลายเวทมนต์รุนแรง แรงใช้ได้เลย เดี๋ยวจะต้องใช้วิธีลุมกันแล้วเนี่ย โอ้นี่ไงแม่มดใช้บอลไฟมาเรียบร้อยเลย เชลี่ เชลี่ล่วงไปแล้วนะครับ เชลี่ อ้าวล่วงอีกแล้วบันโด ล่วงไปอีกหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จกัน เนี่ยเราจะพยายามรักษาแม่ทัพไว้ให้อยู่ให้ครบไม่ครบนะครับ ล่วงจนได้ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ อ่ะเราต้อง รอไว้ก่อน
仰せのままに。
อันนี้ก็ไปต่อก่อนด้วยไม่ได้ รอก่อน ต้องรอพระเอกแมทธิวไปจัดการครับ ต้องจัดการเขาอีกสองทีมเอาขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว
いいですね。
ขึ้นมาแล้ว เอาเจสสิก้าไปจัดการระยะไกลหน่อยสิ นี่ โจมตี เราให้ดูครับบางทีติ๊กผิด ติ๊กผิดเสร็จเสียท่าเลย เอาละลดกำลังไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว เอาละทับนกลุย ซ้ำเลย นี่ ทับนกซ้ำเอาแล้วครับที่เหลือแม่มดคนเดียวแล้ว เหลือแม่มดคนเดียวแล้วแม่มดคนนี้ร้าย ร้ายพอสมควรนะครับ ต้องใช้แบบนี้ นี่ ไอ้ เอ้ย นี่ โอ้ยโชคดีอ่ะ โชคดีแมทธิวกวาดทีเดียวอยู่เลยม้วนเดียวจบโอ้โหแมทธิวเรานี่เก่งแล้วนะครับ
終わったようね。
นะฮะดูเหมือนว่ามันจะจบลงแล้วโอเคครับ ก็ปราบแม่มดได้ที่จริงโอ้โห รอบก่อนๆกว่าจะปราบได้นี่น่าดูเลยแต่ว่ารอบนี้แสดงว่าตัวละครเราเนี่ยเลเวลเห็นไหมครับตัวละครเราเลเวล เนี่ยฮะ สิบสี่สิบหกสิบสาม นะฮะแล้วก็เลเวลเราสูงขึ้นเลเวลทีมก็สิบห้าแล้วนะครับโอเค พอเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะ ฝ่าผ่านด่านก็ จะเริ่มง่ายขึ้น อันนี้เราได้อะไรเอ่ย นี่ครับ ใช้โดย ผู้พิทักษ์นะฮะ อันนี้เป็น คัมภีร์ฝึกฝน การอยู่รอดใช้โดยผู้พิทักษ์ระดับเริ่มต้น ผู้พิทักษ์นะครับ ใครใครเป็นผู้พิทักษ์ก็ไม่รู้อ่ะ ก็จะดูตัวละครเราถ้าเป็นตัวละครผู้พิทักษ์ก็ใช้การ์ดนี้ได้เลย โอเคครับ ก็เอามาให้ชมประมาณให้ให้ชมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ว่าการเข้ามา <coughs> ผ่านด่านใน langrisser ภาคสองอ่ะย้อนอดีตเนี่ย เราจะได้ การ์ดพัฒนาคลาสของตัวละครนะฮะเดี๋ยวเราต้องลุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวไว้ลุยหลังใหม่นะครับตอนนี้ให้ดูแค่สอง สองด่านนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่โลก นี่นะฮะเรากลับไปที่โลกก็ตัวละครเราก็จะเดินต่อไป นะฮะเดินหน้าต่อไปเดี๋ยวจะไปพบกับ มันมีสองทางนะครับ จะข้ามน้ำไหมถ้ายังเราต้องยังไม่ข้ามน้ำเนี่ยเราต้องไปที่ปราสาทลอยฟ้าก่อน ต้องไปเจอกับเจ้า ปีศาจ อะไรอ่ะค้างคาวนะครับปีศาจค้างคาว ก็โอเคครับ เอาไว้พบกันใน อี พี หก นะครับสำหรับ อี พี ห้า ก็ คงต้องลากันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ เออ ลืมไปต้องขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ เข้าไปดูคลิปเกมเราใน playlist เล่นเกมเพื่อชาตินะครับ ก็ เอ่อขอให้ ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ